แล้วครับทุกคนวันนี้เราก็ได้มาเล่นในแมป หมานะครับหมาผม เรียกตัวดีกว่าสุนัขครับ แต่ ครั้งนี้ผมจะเป็นเจ้าของเลี้ยงหมา มัน เจ้าดูดิหมา ดูหมา แล้วผมไม่อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง สี่สาม ว้า กระเด็นเลย อ้าวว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 ้าว เขาจะเลื่อนกล้วยมากกว่าแล้วมั้ง เข้ามา อย่าให้เรียกว่าเจ้าม้านางโง่นะ เอาให้5 4 3 2 1 0โอ้ย มันแหลก เฮ้ยต้องมาเอาอันนี้แล้วเอ้ย รู้ได้ว่าใครจะเป็นหมาหุ่งๆให้เรา แม่เดี๋ยวรู้ได้ว่าคนที่เขาจะเป็นนี่ไงเจ้าหมาหุ่งๆมาแล้ว เย้อย่าให้ฉันเรียกแกว่านางโง่นะ เพราะว่าหมาแต่ละตัวที่ผมเคยเล่นด่านนี้มามันแบบโคตรกวนอะ คือแบบผมแบบไม่ชอบเลยอะ แต่ผมดึงเชือกได้ไหมเนี่ย อ๋อดึงได้นี่นะ ถ้ามันตกมาเลยเขาก็กดตรงนี้เพื่อดึงนะครับ เจ้าหมาแม่นมากหมา จะตกแล้วมา เจ้ามานะ เจ้ามาอย่านะ มา เจ้ามือเอ้ย นั่นไง ดึงขึ้นมา ดึง กด ไป เจ้าหงหงเอ้ย ตัวนี้มันยังไม่ตายเลยสักครั้ง หลบก่อน เดี๋ยวมึงมามันมาแล้วเจ้าหงหง เหลือตัวนี้มันไม่รอจะพ้นเลยเจ้าผมมันตายแล้ว มันไม่รู้เรื่องเลยว่าเจ้าผมมันตายเอาให้เจ้าหงหงเลย หงหงกระโดดมากระโดดมา แต่ก็ มันดึงยังไง เอ้ย ไม่จะมันดึงไม่ได้อะ มันเร็วไปจนเจ้าหมา เมื่อกี้สลับกันด้วยนะ จากที่เจ้าของตกกลายเป็นหมาตก โอดเอ๋เลย โอเค let's go มาเข้ามา ที่จริงอันนี้ผมควรเป็นหน้าโง่มากกว่าละมั้ง มากกว่าหมาที่ได้เป็นหน้าโง่ เอ้ยเจ้าหมามันวิ่งเร็วเกินเจ้าของตามไม่ทัน เจ้าของไม่ได้แล้วใจเย็นเจ้าหมาพุ่ง เจ้าพ่วงพ่วง เออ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  ไปไปไปเจ้าพุ่งพุ่ง ตอนนี้ผมจะเป็นหน้าโง่ไม่ได้นะ เออ เออเออเออ ผมไม่ดูเลยอ่ะผมกระโดดอย่างเดียวอ่ะ โอเคตามไม่อยู่ เออ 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 โอ้ยมาแล้ว ส่วนหมานี่จะเร็วกว่าเจ้าของแล้วนี่ เอ้ย แต่มา ล่วงไปเลยสักอย่างเงี้ย เจ้าหมาอย่านั่งอย่างเงี้ย เพื่อ M4 โดน M4 ฆ่าตาย ช่างเถอะ M4 ก็ช่างเถอะ เพราะเกมเนี่ยมันชอบมีคนมาตีกันอะ แล้วก็แบบ ก็เสีย Robux อะแค่ตีคนนะ เพราะตอนเนี้ยผมเหมือนผมอยู่ไกลสุดเขาเลยอะเนี่ย มา ไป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  เออ Come on come on come on <laughs> กระโดดพร้อมกันเลยฮะ เออระวังตกนะระวังตกนะ ระวังตกนะ ระวังตกนะ <laughs> ยังดีนะถึงเส้นชัยก่อนนะ ยังไม่ถึงก่อนเนาะชีวิตเปลี่ยนเลย ไปเจ้าฮงฮง แกคือความหวังเดียวของฉัน เอ้ยเดินไปเดินตรงไปเดินไป เออ ดี โอเคแล้ว มันเปิดประตู <laughs> มันเปิดประตูสีนี้ทาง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 นี้ ทางนี้นะทางนี้แล้วเลี้ยวเอา ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้มาหน้าโง่ มาตรงนี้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 มา ทางนี้ได้ทางนี้ได้ ออกมาดิ โอ้โหขยันตกจริงๆเลยเจ้าหมานี่ ดีดี ทำดี ทางนี้ไปไม่ได้ เพื่อ อ๋อนี่ไง สำหรับเจ้าห้อง มาเร็วเร็วเร็วเจ้าห้อง ไม่ ตายทั้งหมาทั้งเจ้าของ ตายทั้งหมาทั้งเจ้าของเลย เจ้าหมามาหนึ่ง หมาไม่ยอมไปแล้วผมก็ติดเลย เอาเฮ้ยมันแก้โซ่มันออกเกมอ่ะอุตส่าห์ได้มาดีๆอ่ะอุตส่าห์ผ่านมาไกลแล้วทุกคน โหอุตส่าห์ผ่านมาไกลแล้วอ่ะ และครั้งนี้ผมเป็นหมาบ้าง แล้วผมลองเป็นหมาไป ดี3 2 1ไปเอ้าเฮ้ย ไม่มีใครให้ผมเป็นหมาเลย เอ้ย นั่ง โอ้โห แล้วผมจะเป็นหมาให้ เร็วเข้า เร็ว โอ้โหไม่มีใครเข้ามาเลย ต่างคนต่างก็อยากเป็นหมาฮะ โหดูดิ เติม Robux เต็มเลย PGC เฮ้ยเฮ้ย No no ไม่จริงผมไม่มีคู่ เจ้าไอมา <laughs> ดูเจ้าหมาตัวนั้นดีมันกลัวตีจริง โอ้ยมันจับคอผม มันจับคอผมมาเจ้าเบคอน มันเข้าได้ไง2 1ไป โอ้โห ไปแล้ว มาตัวใหญ่เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามา มันแล้วจ้า วิ่ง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  นี่ผมลืมบอกเลยวิธีแก้โซ่นะครับ โอ้ยซี หวัดดีเจ้าซีซี ซี เอ้ย เอ้ย เจ้าซีดีมากเจ้าซี เอ้า เฮ้ยเจ้าซีเฮ้ย เพื่อ ผมไม่มีคู่ซะแล้ว ไม่นะเพื่ออ้าว ไอโยนคุณ ทำไมอ่ะผมไม่ได้เป็นหมาสักหน่อย ผมไม่ได้เล่นเกมไม่ ทำอะไรผมไม่ได้แล้วแค่ทำได้ฉันแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห ด่านหนึ่งยาวอ่ะ โอ้โหสิ้นสุดอยู่ตรงนั้นอ่ะ น่าโอ้โหโคตร โคตรไกลอ่ะ ไม่มีใครมาเลย โหดูดิผมนั้นเงียบเหงา ผมนั้นเงียบเหงา ผมไม่เงียบเหงาแล้ว เร็ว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  ไปได้มาเป็นมนุษย์ให้ผมหน่อย ดีมากดี2 1จะมาฮงฮงมาแล้วโว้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  ห้องมาแล้วห้อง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 โว้ มาแล้ว มาเลยมาเลยเจ้านุ้ยเจ้านุ้ยตูดมิน เงินไง งากระโดด เอ้า กดแล้ว กระโดด ดึงดึงหมาก็ดึงได้ครับหมาก็ดึงได้หมาก็ดึงได้ครับอย่าคิดว่าคนจะดึงได้คนเดียวนะครับ หมาก็ดึงได้ดึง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 แบบพี่ตูนดึงแบบพี่ตูน เดี๋ยวมันไปกดปุ่มให้ฉันดิ ไป ไปกับมัน ไป นี่มา ไปกันเลยยับปี้ ยับปี้ ยับปี้ ไปกันเลย Yes go มามีอยากเข้าไป มาโชว์เนี่ยทายแยนจะไม่มี มาเจ้ากองเจ้ากองเอ้ย ไม่ ไม่ ไม่นะเจ้าของตุยเจ้าซีเจ้าซีทรยศฉัน มา ของนั่นนางโง่เจ้าของนางโง่ ไปไป เจ้าของนางโง่เกือบตายแล้วไหมล่ะ ไหนเห็นไหม เป็นไงล่ะนั่นไงนางโง่ หมาต้องให้หมาดึงอีกหมาดึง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  ถ้าเจ้าของลงเมื่อไหร่หมาสามารถดึงได้เจ้าของก็สามารถดึงมา เหมือนกันเนาะ เออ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  เออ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  เออ เออ นั่นไงว่าแล้วว่าต้องตก ตก กระโดดยังก็มอม มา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 หมูเด้งหมูเด้ง เฮ้ยเจ้ากองเจ้ากองเจ้ากอง เดินมาเร็วๆหมากระโดดเร็วเกิน เจ้าของตามไม่ทัน นั่นไงตกอีกแล้วเจ้าของนางโง่เอ้ย เจ้าของนี่ขยันตกยิ่งกว่าหมาอีกหมายังไม่ตายสักครั้งเลยนะ มีแต่เจ้าของตกเนี่ย อุ้ยดึงมาอย่างนี้ก็ได้ นั่นไงว่าแล้วต้องตก เออ เออหนึ่งสองสามกระโดดนี่มาแล้ว มาจูจู โห จู จู ไอ้เงี้ยเงี้ยเนี่ยอันนั้นโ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 น จู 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 หมาสายเล่นครับหมาสายเล่นหมาสายเล่น ต้องรอเจ้าของด้วย มาจู เจ้าของดึงขึ้นไป ดึง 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 แล้วเมื่อกี้ใคร โดน hit you what the fuck ผมโดนต่อยตุย <laughs> ดึงเจ้าของได้ด้วย ก็ตุยอยู่ดี เจ้าของตกนะครับเจ้าของตก ต้องรู้จักช่วยเจ้าของก่อน ไปเจ้าของ มาเร็วๆมา เร็วมา นี่มันไงหมาโคตรเท่ หมาอย่าง <laughs> เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของไอ้เจ้าของดึงมาดึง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  เออ เอาเฮ้ยก็ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ตก Come on man come on man เฮ้ยเจ้าของลงมา <laughs> ดึงมาแล้ว ดึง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  หมาตัวใหญ่เกิน กดบ่ได้ กดบ่ได้ กดปุ่มให้หมดกดปุ่มให้หมดไม่สนไม่สนลูกใครกดปุ่มให้หมด ผมไม่รู้ว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนผมกดให้หมดครับ ไดโนเสาร์ <laughs> อันนี้มันไม่ใช่ไดโนเสาร์อันนี้มันไม่ใช่ไดโนเสาร์แต่มันคือหมา ไอ้นี่มันไดโนเสาร์ชัดๆใช่ไหม ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไดโนเสาร์ตัวเบิ่ม ของเจ้าของเจ้าของกระโดดดีๆเด้อ กระโดดดีๆกระโดดดีๆกระโดดดีๆ เจ้าของกระโดดดีๆเด้อกระโดดดีๆ มันไงมาโหดเปล่ามาโหดเปล่าอ่ะเอ้ยตกใจหมด เจ้าของแตก save ทันไหม save ทันไหมไม่ทันนี่อุ้ยเจ้าของแน่งวย เป็นไงล่ะ เจ้าของไม่ดูแลหมาดีๆเจ้าของบินไปได้ไง มันจุดเจ้าของก็บินไปเลย ไอ้เจ้าของตก คนแรกเลยตลอดเลย เอาเฮ้ยเอายกเลิกแล้วเหรอ เอ้ยไม่ ไม่นะ ไม่ ดูดิกับ ดู เงาช่างแง่งๆเลย ผมห้ามกดดึงเด็ดขาดนั่นไง เนี่ยผมแหลกแล้วผมแหลกแล้ว หลักหลัก หลัก ชักยังไงเลยชักยังไง เดิน วิ่งไปต้น เพื่อ ยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้ละ โอ้โห ดูดิ สวยแล้ว เออ งั้นทุกคนนะผมก็ขอตัวลาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพ่อลูกแคสเกมมันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฮู้ฮู้